พวกมึงเคยถามไหมพวก ว่าพ่อพระเอกเขาทำไปทำไม ไปทิ้งมันอยู่บนภูเหล็กไฟเขาทำ นั่นแหละ ที่เกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านกกอกเนี่ยแม่งสุดตีนจริงๆนะสุดตีนจริงๆคืออะไรรู้ไหม คนที่อยู่ในครอบครัวทุกคน มันเป็นคดีที่แปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหม คนที่อยู่ในครอบครัวทุกคน ไม่ได้เป็นพยานเหี้ยอะไรเลย แล้วมันจะมายุ่งอะไรกับครอบครัว พูดทำไมนั่นเต้นนั่นนี่คนในครอบครัวไม่เป็นพยานเหี้ยอะไรเลย แม่งสุดตีนจริงๆว่ะ สุดนะ คนที่เป็นครอบครัวตระกูลดังไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นพยานเหี้ยอะไรเลยเจริญพรเลยเนี่ยชีวิตเนี่ย พอออกมาพูดแม่งโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เจริญพรเลยนะชีวิตนี่นะ นับดูสิมีใครได้ขึ้นไปเป็นพยาน <laughs> ไม่ใช่กระเสือกกระสนอยากจะเป็นพยานหรอกไม่ใช่กระเสือกกระสนอยากจะเป็นพยานหรอกแต่มันแปลกไหม พอออกมาพูดแสดงความคิดเห็นหน่อยแม่งโดนด่าโดนว่าโดนนั่นนี่แต่คนอยู่ในครัวไม่มีสิทธิ์เหี้ยอะไรไปเป็นพยานเลยนะ พูดไม่ได้นะพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้นะพูดไม่ได้พูดไม่ได้แต่เป็นพยานไม่ได้เหมือนกันแต่มึงพูดก็ไม่ได้ มีอย่างเดียวที่ทำได้คือหุบปากเงียบ แม่ง